เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ S D Gs คือแนวทางการพัฒนาที่มุ่งสร้างความสมดุลระหว่างการเติบโตทางเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมประกอบด้วย สิบเจ็ด เป้าหมายหลัก เช่น การขจัดความยากจน การส่งเสริมสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี การศึกษาที่เท่าเทียม การสร้างพลังงานสะอาดที่เข้าถึงได้ ที่เข้าถึงได้ การแก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และการสร้างสังคมที่สงบสุขและมีความเป็นธรรม เป้าหมายเหล่านี้มุ่งส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศและชุมชน เพื่อสร้างโลกที่ยั่งยืนและเป็นธรรมสำหรับคนรุ่นปัจจุบันและอนาคต เป้าหมายเหล่านี้มุ่งส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศและชุมชน เพื่อสร้างโลกที่ยั่งยืนและเป็นธรรมสำหรับคนรุ่นปัจจุบันและอนาคต